ก่อนมีอยุธยา ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาร่วมกันสถาปนา ไอ้เมืองอโยธยาศรีรามเทพนั่นแหละ มันเป็นรัฐราชสมบัติก็มีการแย่งราชสมบัติกันอยู่ตลอดเวลา จากสุพรรณเจ้านครอินทร์มาเลยทีนี้ละวงสุพรรณครองราชยืดยาวเลยอยุธยายาวจนกรุงแตกครั้งที่หนึ่ง ในประวัติศาสตร์ไทย อยู่ๆก็สุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยใช่ไหม เสร็จแล้ว สุโขทัยเจ๊งถึงได้เกิดอยุธยา ซึ่งมันผิดหมดเลยมันผิดความจริงหมด สุโขทัยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการผลักดันของกลุ่มละโวคือเส้นทางการค้าของจีนมันคับข้างแล้วจำเป็นต้องมีเมืองอยู่ข้างบนข้างในต้องขนทรัพยากรลงมา เนี่ยมันเกิดจากการหนุนของละโว กับอโยธยา เพราะการค้ากับจีนเนี่ยสำเภาจีนการค้ามันกว้างขวางใหญ่โตและมันมีกำลังมหึมาในการค้าขายทำให้เกิดปัญหาหนึ่งทางละโวเองก็เกิดปัญหาแม่น้ำมันไม่สะดวก สองทางสุพรรณเองก็เกิดปัญหาเพราะแม่น้ำท่าจีนมันไม่สะดวกสิ่งที่สะดวกเนี่ยมันอยู่ทางฝ่ายละโว ก็คือมีแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำลพบุรีมันไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยา อ่ะมันสะดวกกว่า เพราะฉะนั้น เมื่อ จีนออกมาค้าขายการค้ามันคับข้างขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายมายึดพื้นที่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เราจึงพบว่า ชุมชนขุมกำลัง ของทั้งฝ่ายละโวและทั้งฝ่ายสุพรรณ มายึดพื้นที่อยู่ตรงอยุธยาละโวอยู่ทางด้านตะวันออกปัจจุบันที่เป็นอำเภออุทัยและเป็นสถานีรถไฟอยุธยาส่วนพวกสยามพวกสุพรรณอยู่ทางด้านตะวันตกที่เรารู้จักกันดีในเรื่องเวียงเหล็กพระตำหนักเวียงเหล็กวัดพุทธไทยสวรรค์ทางด้านทิศใต้นะฮะขุมกำลังของพวกสยามในเอกสารในพงศาวดารเขาจะเรียกเมืองปะทาคูจามก่อนมีอยุธยา ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาร่วมกันสถาปนา ไอ้เมืองอโยธยาศรีรามเทพนั่นแหละและหลังจากนั้นหลังจากเมืองอโยธยา ก็มาเป็น กรุงศรีอยุธยาทีนี้ทั้งสองรัฐเนี่ยมันเป็นรัฐราชสมบัติก็มีการแย่งราชสมบัติกันอยู่ตลอดเวลาเมื่อ 1893 กรุงศรีอยุธยากำเนิดรามาธิบดีเนี่ยเป็นกลุ่มละโวเป็นกษัตริย์องค์แรก ลูกรามาธิบดีชื่อราเมศวรเป็นกลุ่มละโว ครอง1 ปีแต่ ขุนหลวงพะงั่ว พ่อเจ้านครอินทร์เนี่ย มาเลยเอาพรรคพวกกลุ่มสุพรรณมาเลยยึดอำนาจเลย ยึดอำนาจจากกลุ่มละโว้ยึดอำนาจจากราเมศวร และสั่งเลย กลับไปละโว้ ราเมศวรก็ต้องกลับไปอยู่ละโว้ขุนหลวงพะงั่วกลุ่มสุพรรณขับไล่กลุ่มละโว้ครองราชอยุธยา19 ปี เอาลูกตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนเจ้าทองรันหรือเจ้าทองจันทร์มาเลย ราเมศวร นั่งช้างมาจากสุพรรณมาจากละโว้เลย จับแม่งฆ่าเลย ราเมศวรเป็นกลุ่มละโว้ ครองราชอยู่7 ปี โอรสมาครองราชต่อคือพระรามราชาเป็นกลุ่มละโว้ ครองราชอยู่14 ปี จากสุพรรณเจ้านครอินทร์มาเลยทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกให้รู้ว่าการชิงอำนาจชิงราชสมบัติ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของความชอบธรรมนายพลเจิ้งเหอ หรือ คนจีน เรียกว่าซัมปะกงคุมกองเรือสมุทรยาตรามาทอดสมออยู่ที่อ่าวไทย แล้วส่งตัวแทนไปเจรจากับรามราชากษัตริย์อยุธยาซึ่งพูดเขมรนะครับ คือสายละโวนี่พูดเขมรนะครับในรุ่นโน้นนะครับรุ่นเนี้ยก่อนเจ้านครอินทร์เนี่ยพูดเขมรเป็นภาษาราชการแต่ว่าในราชสำนักเนี่ยขุนนางข้าราชการก็มีหลายชาติพันธุ์นะครับรวมทั้งมีพวกสุพรรณไตไตไตไทยไตด้วยนะครับมันก็เกิดเหตุขึ้นมีเจ้าเสนาบดี เป็นสายสุพรรณรับราชการอยู่ด้วยพระรามราชา คงจะยั่วอะไรสักอย่างหนึ่งกับเจ้าเสนาบดีสั่งจับเจ้าเสนาบดีเนี่ยมันน่าจะเป็นเชื้อสายสุพรรณนั่นแหละแต่รับราชการอยู่ในราชสำนักพระรามราชา หนีกลับไปอยู่ที่ปทาคูจาม ถามว่าทำไมหนีกลับก็ขุมกำลังอยู่นั่นแล้วก็มีใบบอกนัดหมายเจ้านครอินทร์ซึ่งอยู่สุพรรณเจ้านครอินทร์ยังอยู่สุพรรณนะบอกจะยึดอยุธยาเดี๋ยวมา ถ้ายึดเมื่อไหร่แล้วรีบมาเป็นกษัตริย์ผลที่สุดก็ยึดอำนาจได้ แน่นอนกองกำลังของ อะไรเช่นเหอก็ร่วมด้วย ทั้งหมดเนี่ยจีนหนุนสยามไปยึดอยุธยาไม่ได้เพื่อสยามนะเพื่อจีนเองนั่นแหละหนึ่งเขาต้องการคุมเส้นทางการค้าคุมการค้าข้ามคาบสมุทร สองเขาต้องการคุมอยุธยาด้วยเขาคุมสุพรรณได้แล้ว เขาคุมอยุธยาได้ก็หมายถึงคุมละโวได้อีกเอกสารจีนบอกชัดเจนว่าจักรพรรดิจีนต้องการให้แม่ทัพนายกองยกไปปราบบ้านเมืองต่างๆเช่นสยามละโวเป็นต้นแต่ขุนนางชี้แจงและนำว่าบ้านเมืองเหล่านั้นไม่ใหญ่โตและไม่มีความสำคัญอันใดจึงหาประโยชน์ไม่ได้ถ้าจัดทัพไปปราบปรามก็เท่ากับทำลายชีวิตประชาชนโดยใช่เหตุ จึงควรส่งคนไปชักชวนเกลี้ยกล่อมบ้านเมืองเหล่านั้นให้อ่อนน้อมจะดีกว่าอันหนึ่งเว้นเสียแต่บ้านเมืองใดแข็งข้อก็ยกทัพไปโจมตีฝ่ายจักรพรรดิจีนเห็นชอบแล้วให้ส่งทูตไปเกลี้ยกล่อมบ้านเมืองเหล่านั้นให้ยอมอ่อนน้อมได้ประมาณ20แห่ง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วจีนเนี่ยหนุนกลุ่มสยามให้ทำการค้ากับจีนตั้งแต่แรกเพราะว่า location มันได้ 2เลี้ยงดูสนับสนุนอย่างดีต่อเจ้านครอินทร์ 3กดดันฝ่ายอยุธยาเมื่ออยุธยาไม่ยอมยึดเลย